สวัสดีครับ อธิวัฒน์กระถางปูนก็จะพามาทำเตาจากลังกระดาษ 2 in 1 ในการทดลองครั้งแรกในการทำ และหาข้อความผิดพลาด ในการทำครั้งนี้ สำหรับตัวความกว้างและความยาวของตัวเตา ความสูงก็จะอยู่ที่ 30 เซน ความกว้างก็อยู่ที่ 25 เซน ตัวเตาก็จะมีความยาวอยู่ที่ 35 เซน เมื่อเราได้แบบมา ก็จะตัดตัวกระดาษ ที่เป็น ตัวด้านใน แล้วพับตัวด้านนอกเข้าไปแทน เพื่อที่จะให้ตัวเตามีความเรียบ แล้วก็นำเทปใสมาติด จากนั้นก็จะติดตัว ด้านนอกเพื่อเสริมความแข็งแรงของตัวลังกระดาษ เมื่อทำการติดเทปใสเสร็จ ผมก็จะทำการตัดเอาส่วนตัวบนออก เพื่อที่จะทำการ ปั้นขึ้นรูป ของตัวเตา จะได้ง่าย หลังจากนั้นผมก็จะเสริมความแข็งแรง นำเทปใสมาติด ให้เนื้อกระดาษติดเข้าด้วยกัน เพื่อลังกระดาษจะได้ไม่ล้ม และมากำหนด ค่าความหนาของเนื้อปูนซีเมนต์แล้วก็ ขาเตา ที่จะวางความสูงอยู่ที่ 3 เซน แล้วก็ความหนาของเนื้อปูนซีเมนต์ก็จะอยู่ที่ 2 เซนติเมตรในการทำ เมื่อเราวางตำแหน่งขาเตาเสร็จแล้วก็ขีด mark ไว้แล้วก็นำ กระป๋อง เครื่องดื่มไปเติมน้ำใส่เพื่อให้มีน้ำหนักแล้วก็วางที่ตำแหน่ง พร้อมกับ เราจะทำการเททรายลงไป เพื่อให้ ทำขาแล้วก็ทำพื้น ของตัวเตา อีกครั้ง สำหรับความหนาของทรายก็จะอยู่ที่ ความหนาอยู่ที่ 3 เซนติเมตร หลังจากนั้นก็จะทำการฉีดน้ำเพื่อให้ทรายมี การอัดแน่นของตัวทราย และป้องกันทรายดูดน้ำออกจากเนื้อปูนซีเมนต์มาก เกินไป ในส่วนผสมของปูนซีเมนต์ผมก็จะผสมในอัตราส่วน ปูนซีเมนต์1ส่วนแล้วก็ทราย1ส่วน และความหนาของเนื้อปูนซีเมนต์ ก็จะอยู่ที่ 2 เซนติเมตร เพื่อที่จะให้มีความแข็งแรง แต่ท่านใดที่จะทำ ก็ควรเสริม ลวดหรือเหล็กเข้าไปเพื่อความแข็งแรงของตัวกระถาง และการผสมปูนซีเมนต์ก็ให้มีความเหลว อยู่เล็กน้อยในการปาดหน้าปูนเราก็จะได้ง่าย เมื่อทำการปาดหน้าปูนเรียบเสมอกันแล้วก็จะยก กระป๋อง ออกแล้วก็จะนำปูนซีเมนต์เข้ามาอัดในรูของตัวขากระถาง สำหรับการผสมปูนซีเมนต์ทรายก็ในอัตราส่วน1:1 แล้วก็ให้มีความเหลวเล็กน้อยในการ ที่จะอัดลงเข้าที่รูตัวขากระถาง เราก็จะใช้นิ้วไล่ฟองอากาศ เพื่อที่จะให้เนื้อปูนซีเมนต์มีความแน่นหนา แล้วก็ไม่เป็นโพรงอากาศมาก เพื่อ ขาเตาเราก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้น เมื่อทำการ ปาดหน้า พื้นเตาเรียบเสมอกันเสร็จก็จะนำโฟมมาตัด ให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยมีความยาวอยู่ที่ 19 เซน แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ 5 เซน เพื่อที่จะทำ ปากลิ้นเตา สะดวกในการนำขี้เถ้าออกและอากาศก็จะได้เข้าไปได้สะดวก พร้อมกับติดเทปกาวสองหน้า เพื่อที่จะล็อกตัว ฟองน้ำหรือโฟมกันกระแทกให้อยู่ กับที่ไม่ให้ขยับ จากนั้นผมก็จะนำไม้จิ้มฟัน เข้ามา มาร์กในตำแหน่งที่ เราเขียนแบบไว้ เพื่อที่จะได้รูปทรงตามที่เราต้องการ หลังจากเราติดโฟมเสร็จเราก็จะนำไม้จิ้มฟันออก การผสม ปูนซีเมนต์ก็จะอยู่ในอัตราส่วน1:1 แล้วก็ให้ ปั้นได้อย่าให้มีความเหลวมากเพราะในการขึ้นรูป ในการปั้น เราก็จะทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็เนื้อของตัวลังกระดาษก็จะดูดซับเอาจาก น้ำปูน ได้เล็กน้อยและทำให้กระดาษเราไม่ ยุบตัวลงมา เนื่องจากกระดาษเปียก ในการขึ้นรูปเราก็จะกำหนดความหนา อยู่ที่2เซน แต่สำหรับโฟม จะมีความหนาอยู่ที่ 1.5 สำหรับในการปั้นขึ้นรูปก็จะอยู่ที่ความสูงอยู่ที่5เซน เพื่อที่จะทำลิ้นเตา และการ ขึ้นรูป เมื่อได้5เซน เราก็จะปาดเนื้อปูนซีเมนต์ให้มีความเรียบ เพื่อที่จะเติมทรายลงไป สำหรับในขั้นตอนนี้เราก็สามารถที่จะตกแต่ง ตัวของเตา ให้มีความหนาอยู่ที่2เซนแล้วก็ปาด หน้าปูนซีเมนต์ให้มีความเรียบ เสมอกัน เมื่อเราเติมทรายเข้าไปเราก็จะทำการตกแต่งปาดหน้าปูนซีเมนต์ให้เรียบก็จะทำได้ยาก การเติมทรายก็จะเติมให้ เสมอระดับ ตัวฟองน้ำหรือตัวโฟมกันกระแทก ที่เราได้ ติดไว้ แล้วก็ในส่วนไหนที่ยัง ไม่ได้ระดับเราก็จะเพิ่มเนื้อปูนซีเมนต์เข้าไป พร้อมกับการอัดทรายให้ได้ ในระดับเพื่อที่จะทำลิ้นเตา เมื่อทรายได้ระดับ เราก็จะมามาร์ก จุด เพื่อที่จะรู้ตำแหน่งของตัวลิ้นเตาความหนาอยู่ที่2เซน สำหรับการผสมปูนซีเมนต์ทรายผมก็จะใช้ทรายหยาบ ในการผสมครั้งนี้ก็ในอัตราส่วน1:1เหมือนกัน ก็ให้มีความเหลวอยู่เล็กน้อย เพื่อที่จะปาดหน้าปูนซีเมนต์แล้วก็กำหนดความหนาของเนื้อปูนซีเมนต์ ก็จะได้ง่าย ความหนาของตัวลิ้นเตาก็อยู่ที่2เซน เราก็จะเติมปูน ให้เท่าระดับที่เราได้มาร์กไว้แล้วก็ปาดหน้าปูนให้เรียบเสมอกัน แล้วก็ปล่อยเนื้อปูนซีเมนต์ให้ มีการเซ็ตตัวเล็กน้อย แล้วก็ทำการเจาะรู เพื่อจะเป็นรูระบายอากาศหรือเพิ่มอากาศ แล้วก็ เป็นรู ขี้เถ้าของตัวไม้หรือถ่าน ได้ร่วงลงได้ง่าย ในการเจาะรูก็จะใช้ท่อ PVC เจาะลงไป ก็สามารถที่จะเจาะได้ง่ายๆ แล้วก็นำแปรงมาปัดเอาเศษเม็ดทรายให้เนื้อเตามีความเรียบ จากนั้นก็จะมา วัดตัวปาก เตา อีกครั้งหนึ่ง ให้ได้ตามแบบ พร้อมกับทำการติด ด้วยเทปกาว แล้วก็ ใช้ไม้จิ้มฟัน อัดในตำแหน่งตามรูปแบบ เพื่อที่ เวลานำไปติดด้านในเราก็จะได้ติดได้ง่ายๆ เมื่อทำการติดฟองน้ำเสร็จผมก็จะมาร์กอยู่ที่ 4 เซนเพื่อจะทำปากเตา และการขึ้นรูปของเนื้อปูนซีเมนต์ ถ้าท่านใด มี ลวดหรือเหล็ก ก็สามารถที่จะนำ มาดัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เพื่อที่จะยึดตัว เตาไม่ให้มี การแตกร้าวเนื่องจาก ปูนซีเมนต์เจอความร้อนก็จะมีการแตกร้าวของตัว เตาให้เราเห็น สำหรับครั้งนี้ผมไม่ได้ ใส่เนื่องจากเป็นการทดลองครั้งแรก แล้วก็หาข้อผิดพลาดในการที่จะทำ ในงานต่อไป ในการขึ้นรูปครั้งแรกก็ควรให้มีความบางก่อน เราก็จะขึ้นได้ง่าย ถ้าเกิดกำหนดความหนาอยู่ที่2 เซนเลย เนื้อปูนซีเมนต์ก็จะมีการไหลตัวลงมา ยิ่งเราไปโดนบ่อยๆเนื้อปูนซีเมนต์ก็จะมีความนิ่มแล้วก็ทำให้เราขึ้นรูปได้ยากขึ้น ควรขึ้นบางๆแล้วก็ปล่อย ให้มี ระยะเวลาการเซตตัวของเนื้อปูนซีเมนต์ก่อน แล้วค่อยมาทำการขึ้นรูปหรือการเพิ่มความหนา ให้ได้ระดับของตัวปากเตาที่เรากำหนดไว้ ก็จะทำได้ง่ายขึ้น ข้อสำคัญในการขึ้นรูป ของปูนซีเมนต์ปั้น อย่าพยายาม สัมผัสเนื้อปูนซีเมนต์บ่อย เพราะจะทำให้ปูนซีเมนต์เรานิ่ม การทำก็จะยากขึ้น จากนั้นก็จะเติมทรายเข้าไปเพื่อป้องกันเนื้อปูนซีเมนต์ มีการยุบตัว หรือทรุดตัวลงมา สำหรับการกำหนดความหนาของปากเตา เราก็จะขึ้นรูปตัวปากเตาให้ได้ ความหนาอยู่ที่2 เซนหรือ ตามที่เราต้องการ เราก็ค่อยมาปาดเนื้อปูนซีเมนต์ลงมา ให้ได้ระดับก็จะทำได้ง่ายขึ้น ในการปาด เราก็จะอัดทรายเข้าไปพร้อมกันทีเดียว เมื่อเราปาดเสร็จเพราะว่าป้องกันเนื้อปูนซีเมนต์ ไหลตัวหรือทรุดตัวลงมาก็จะทำให้เราทำงานได้ยากขึ้น เมื่อเรานำทรายเข้าไปอัดเนื้อปูนซีเมนต์ก็จะอยู่ตัวได้ง่ายขึ้น เมื่อทำการขึ้นขอบเนื้อปูนซีเมนต์ได้ระดับ ผมก็จะปล่อยให้ปูนมีการเซตตัวเล็กน้อยแล้วค่อยมาทำการตกแต่งปากเตาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะเก็บความเรียบและความเสมอของปากเตา เวลาทำออกมาจะได้มีความสวยงามของตัวเตา แล้วก็เหมาะในการใช้งานของเรา ได้ดีขึ้น และในส่วนไหนที่ เนื้อปูนซีเมนต์ยังไม่มีความเต็มหรือความหนายังไม่ได้เราก็จะเสริมเนื้อปูนซีเมนต์เข้าไป ให้ได้ระดับ พร้อมกับ เติมทรายเข้าไป เมื่อเราทำการปาด ทรายให้เสมอกับเนื้อปูนซีเมนต์ เราก็จะได้เตาย่าง สำหรับการใช้ถ่าน จากนั้นผมก็จะเขี่ยขอบทรายออกจากบริเวณปากปูนเล็กน้อยเพื่อที่จะทำบ่ารับ ในแผ่นปูนตัวบนไม่ให้ขยับหรือไหลออกจาก ตัวปากเตา จากนั้นก็จะนำพลาสติกมารอง เพื่อที่จะเทปูนซีเมนต์ลงไป ไม่ให้ปูนซีเมนต์ ยึดติดกัน ความหนาของปากเตาครั้งนี้ก็จะอยู่ที่3 เซน โดยประมาณ เนื่องจาก เป็น ตัวรับน้ำหนัก ในการต้ม สำหรับท่านใดที่จะทำก็ควรนำเหล็กมาเสริม หรือลวดมาเสริมขอบ ให้ได้สี่เหลี่ยมเท่ากับตัวปากเตา เพื่อที่จะไม่ให้แผ่นตัวด้านบนแตกหักเสียหายได้ง่าย สำหรับการทำครั้งนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ เพื่อจะทดสอบดูว่ามีความแข็งแรงขนาดไหนในการใช้งาน และวงที่ใช้ก็คือวงจากเตาแก๊ส เพื่อที่จะ มาทำตัวรองรับหม้อหรือตัวกระทะ ในการใช้งานก็จะสะดวกมากขึ้น และปูนซีเมนต์ ในรอบใน ก็จะเหลือไว้อยู่ประมาณเกือบ1 เซน เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงของตัว รองรับตัวเหล็กของตัว วางหม้อเพื่อไม่ให้มันแตกหักเสียหายได้ง่าย และปูนซีเมนต์ในส่วนไหนที่ไม่เต็มเราก็จะเสริมให้ได้ระดับขอบตัวปากกระดาษ หรือแบบที่เราได้กำหนดมา สำหรับการทำเตาครั้งนี้ก็มีคอมเมนต์เข้ามาอยากทำให้ทำให้ดู ผมก็เลยทำการออกแบบเพื่อเน้นความสะดวกในการใช้งานประจำบ้านเรือนของท่านหรือ นำไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด สำหรับการออกแบบอาจจะไม่มีความสวยงามมากแต่ก็ใช้ประโยชน์ได้จริง สำหรับขั้นตอนนี้ผมก็จะกดเหล็กแล้วก็ขยับเหล็ก ไปมาเพื่อป้องกันเนื้อปูนซีเมนต์ยึดติดกับเหล็ก แล้วก็ทำเป็นบ่ารองรับเหล็กไม่ให้ขยับ ในการใช้งานเราก็จะสะดวกมากขึ้น และปูนซีเมนต์ในส่วนไหนที่ไม่เต็มเราก็สามารถที่จะนำปูนซีเมนต์มาเสริมให้ได้ความหนา เพื่อ เวลานำไปใช้งานก็จะได้มีความแข็งแรง และการวาง ก็พยายามให้ได้กึ่งกลาง เพื่อที่จะกระจายน้ำหนัก ให้ได้เท่าๆกัน การใช้งานของเราก็จะได้ ยืดอายุการใช้งานของตัวเตาได้มากขึ้น เมื่อทำขั้นตอนนี้เสร็จผมก็จะปล่อยให้ปูนซีเมนต์แห้ง1 วัน เพื่อที่จะทำการแกะแบบ หลังจากปูนซีเมนต์แห้ง1 วันผมก็จะแกะแบบออกโดยการตัดกระดาษ ในการแกะแบบก็ทำได้ง่ายเนื่องจากเป็นกระดาษติดเทป กาว แล้วก็จะนำ ฟองน้ำออก หรือโฟมกันกระแทกออก พร้อมกับทราย ที่อยู่ด้านในเตา สำหรับการใช้งานของเตา ท่านก็ควรปล่อยให้ ตัวปูนซีเมนต์มีความแห้ง ก่อนนำมาใช้งาน อย่างน้อยก็7วันเพื่อที่ให้ปูนมี การเซ็ตตัวหรือแข็งตัวได้ดี อย่ารีบร้อนนำมาใช้ เพราะ ปูนซีเมนต์ยังไม่มีการแข็งตัวมากและก็ ปูนซีเมนต์ยังเปียกชื้น จะทำให้เตาของท่าน แตก หรือ เป็นรอยร้าวให้ท่านเห็นเมื่อเจอความร้อน เมื่อนำทรายออกหมดแล้วเราก็จะแต่ง ด้วยกระดาษทรายเพื่อลบความคมของเนื้อปูนซีเมนต์ และการนำ มาใช้งาน เราก็ควร ปล่อยให้ ตัวเตามีความแห้ง อย่างน้อย7วันก่อนจะนำมาใช้งาน เพราะ อย่ารีบ ปูนซีเมนต์ยังไม่แห้งดีเมื่อเจอความร้อนก็จะมีการแตก เสียหายได้ง่าย สำหรับของผม ก็เป็นการทดลอง เมื่อมีความผิดพลาดก็จะได้มาบอกท่าน ในครั้งนี้ก็ทำเสร็จเรารีบร้อนมาทำให้เป็นตัวอย่างเพื่อที่จะลงคลิป ให้ท่านดู ตัวเตาก็จะมีความแตก แต่ก็ใช้ได้ ไม่ถึงกับแตกหัก ใช้งานไม่ได้ ในการใช้งานก็ใช้งานได้จริงแล้วก็ ไฟก็มีความร้อนสูง ในการต้ม ไม่ถึง10นาทีก็มีการเดือดน้ำก็เดือดได้เร็วขึ้น และปริมาณฟืนที่ใช้ก็มีเล็กน้อยในการใช้งาน ในส่วนที่เป็นวงกลมก็คือการแตกร้าวของตัวปูนซีเมนต์ เนื่องจากไม่มีการใส่ลวดเราก็รีบนำมาใช้งาน หลังจากนั้นผมก็จะทำการย่างโดยการใช้ถ่าน เป็นตัว ย่าง ในการใช้งานก็มีความร้อนได้ดี และการติดไฟของถ่าน ก็มีความร้อนสูง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน แล้วก็สรรหาวิธีการทำงานและข้อผิดพลาดนำมาแนะนำให้ท่าน เพื่อที่ท่านจะได้ทำงานได้สะดวกมากขึ้น ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ